ค่ะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่วัดแม่นาคนะคะ วัดแม่นาคอยู่ที่พระโขนงนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มากรุงเทพนะคะ ก็เลยมาที่วัดแม่นาคเพื่อมา เอ่อสักการะบูชาแม่นาคนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่ก็เป็นส่วนแรกนะคะ ที่เข้ามาก็มีที่ให้ทำบุญเยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นพระประจำวันนะคะ ก็สามารถเข้ามาทำบุญกันได้นะคะ เป็นการหยอดตู้นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ทำบุญอีกที่หนึ่ง ซึ่งที่ทำบุญนี้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์ทำบุญลงศพพระประจำวันเกิดนะคะ ก็มีครบทุกอย่างนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นทางไปยังศาลย่านาคนะคะ ก็คือเดิน ตรงไปอีกนิดนึงนะคะ และนี่ก็ถึงแล้วค่ะศาลย่านาคนะคะ ก็จะเจอรูปปั้นของย่านาคนะคะ แม่นางตะเคียนนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซุ้มทอนดอกไม้นะคะ ธูปเทียนแล้วก็ทองคำเปลวนะคะ
ค่ะด้านหลังของเรานะคะ ก็เป็นเอ่อรูปปั้นของแม่นาคนะคะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ผู้คนเข้ามาสักการะบูชาย่านาคกันนะคะ ย่านาคก็จะเด่นในเรื่องของการขอไม่ให้ติดทหารนะคะ แล้วก็ช่วงนี้น่าจะเด่นเรื่องหวยด้วยนะคะ และนอกจากศาลาแม่นาคแล้วนะคะ เขาก็ยังมีซุ้มเอาไว้ให้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นของแม่นาคองค์ใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ได้ถ่ายรูปกัน
ค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปเอ่อวัดมหาบุศย์นะคะ หรือว่าวัดแม่นาคพระโขนงนะคะสำหรับที่นี่เขาก็จะมาขอหวยกันนะคะ แต่ว่ามาขอด้านอื่นเนาะเอ่อสำหรับใครที่อยากมานะคะ ก็มากันได้นะคะ ตาม เอ่อ วัดแม่นาคนี่ก็อยู่อ่อนนุชซอยเจ็ดนะคะ ก็อยู่กรุงเทพนะคะ เพราะว่าตอนนี้อุ๊มีโอกาสได้มากรุงเทพนะ ประมาณสี่ห้าวันสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย